เห็ด
แย่งกันเลย มันแย่ง
ใส่กะปิ ตามด้วยน้ำมะขามคั้น
ขวาก็ไม่ทำแล้ว
เปียกเนาะ
ไอเนี้ย
นึกถึงสมัยก่อนอยู่ไฟ
ไม่ออกละมั้งไปเถอะ
เอาแมวออกเนาะ
อยู่ไฟเขาให้กินน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกตามด้วยน้ำตาลปี๊บ
ไว้ ไว้
2 ขีด
กะปิ 2 ขีด
ปีหนึ่งกระปุก
กะปิ 1 กระปุก น้ำมะขาม 200 ml
2 3
เกลือ 3 ช้อน
จำไว้ยายทำให้หลานกินกระทะใหญ่นะไม่ใช่กระทะน้อย
ใช่ค่ะกระทะน้อยเกลือ3 ช้อนตัวไข่ตัวมัน
พริก คั่วแล้ว 2 ขีด
โอ้
คั่วแล้ว 2 ขีด
หายเป้าเลยตัวดำเนี่ย นึกว่าหมาแกตามมาเหรอ
โอ้โหมันก็เผ็ดตาตั้งเลยนะเนี่ย
กระทะใหญ่กระทะใหญ่
ยางก็ยังมีไอ้มีเห็ดมีอะไรใส่ไปตั้งเยอะ
ตาตั้ง
ทำเมนูเดียวนะ
เมนูเดียว
ให้ตำ
ชิม
น้ำอะไร
ใครเอามือจิ้มชิมดิ
หมูหรือน้ำซุปอะไรก็ได้ค่ะ
น้ำซุปหมูหรือไก่ก็ได้ใช่ไหม
เราก็น้ำเปล่าละตัว
หมู
นกแซฟ
ไม่หน่วย
ต้องน้ำซุปด้วย
ไม่เราผัดกินของเราเคยน้อยๆเทน้ำเปล่าจวกแล้วเรา
สูตรเด็ดอยู่ตรงน้ำซุปหมู
แบงเขาจะงั้นแหละ
เราไม่ได้ว่าเราก็จำสูตรเขาแหละแต่คุยกัน
อันนี้มันสูตรของเขาอันนี้มันสูตรของเรา
เราก็สูตรของเราใช่ไหม
สูตรของเราก็น้ำเปล่าแหละ
เราก็ไปเด็ดสะเดามา
ใช่
หมู
ให้นะให้มันเดือดขึ้น
ก่อนนะจ๊ะ
เมื่อกี้คือน้ำซุปหมูเหรอพี่สุ มันมีเนื้อด้วยใช่ไหมใส่เนื้อด้วย
เหมือนเนื้อหน่อย
อย่างละสอง
สองคน
อ๋อเนื้อก็ได้กุ้งหมู น้ำซุปกุ้งหรือน้ำซุปหมู 1 ขวด 200 ml
นั่น
พอเดือดก็เตรียมใส่
เมนูนี้เสร็จจะได้กินข้าวก่อนได้ไหม
เห็ด แล้วก็หอมกระเทียมที่ตำละเอียดแล้ว
เมนูนี้เสร็จกินข้าวก่อนอันนี้ไม่กิน
เอาเนื้อจะหิวแอมเลยใช่ไหม อันน้ำพริกเป็นแอมผักเลยใช่ไหม
แล้วผักก็มีแล้ว ว่าไง
เดี๋ยว
รอให้เดือด
เจ๊ไฟแล้วผักมาเลยเจ๊ไฟ
มาแล้ว
เอามาแล้วแต่ยังไม่ได้ลวกผัก
ไม่รู้ว่าผักดิบ
ผักดิบ
ผักสุกเดี๋ยวค่อยลวก
โอ้โหแซ่บอีหลีเลย
ไม่ อันนู้นเราไปตักน้ำพริก
แล้วก็ใส่เห็ด
อันนี้
เห็ดทอดแล้วก็ไป
ที่ขาดไม่ได้
ตำตามด้วยหอมกระเทียมเจียวแล้วก็ตำ
สาม
สาม
ผงนัว 4 ช้อนโต๊ะ
สี่ช้อนโต๊ะ เอาสี่ช้อนจ้า
เกลือหรือชูรส
ผงนัว
โอ้ยแซ่บแล้ว
แซ่บๆยังไม่ทันได้ชิม
เห็ดมันนั่นเนาะเห็ดมันเหมือน
แซ่บแล้ว
แค่เห็นก็แซ่บ
มันดูดน้ำเนาะ ไม่เห็ดแซ่บเฉยๆก็อร่อยแล้ว แอบกินเขาอยู่
มันเนาะ
เอากุ้งแห้งมาโรย
ไปตลาดก่อน
เดี๋ยวให้เขาทำอันนี้ก่อนเดี๋ยวโทร เลย
ไปตลาดก่อน
มันมา เห็ด เกลือขึ้นยัง
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
ชิมเลย
อ๋อวันนี้ไม่มีมา
ผู้ใหญ่เลยชิมเลย
ไปอยู่ไกลชิมเลยแก
พี่น้อยไปเอาช้อนนะ
หวานหน่อย
ช้อน
มีน้ำพริกเห็ดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เชฟกระทะเหล็กไม่ใช่เลยแก
ทุกอย่างเอารสทุกอย่างมันดันกัน
แล้ว
นี่ต้องแยะอ่อนนี่
ถ้าให้ข้าชิมนะอร่อยหมดอ่ะ
ไม่ร้อน
ฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรไม่ร้อนไม่ร้อน
เสร็จหมดแล้ว
ได้เอา
ทำไมว่าไม่ร้อนวะ
น้ำพริกเห็ด เสร็จแล้ว
อ่ะลองชิม ไม่เค็มเติมเค็มได้
เอาช้อนมาเค็มแล้ว
เดี๋ยวไหม เปรี้ยวหวาน
ยังไงก็พูดไปสิ
ก็พูดมาสิถามก็หยุด
ยัง
ร้อน
เอาเลย
ถ้าจะเอาเปรี้ยวก็เอานี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลัง
เบาแก๊สได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะไหม้นะ
จะไม่
เก็บแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวทีไฟก้มเบาเออ
เป็นไง
ว่าไงชิมแล้วอย่าพิบ
ไม่พอแล้ว
จะให้ผู้ใหญ่ชิม
ไม่รู้บอกไม่ถูก
เดี๋ยว
ไม่ล่ะมันมากินแล้วก็จะว่าเรา
คนๆน่ะชิมเลย
เอาใหม่ค่ะ
ว่าไง
เอาใหม่ก่อน หลายรอบ
ผักหวานไหม
มันไปไหน ไม่หวาน เดี๋ยวอันนี้ย้ายก่อนมาเผื่อหาข้าวกินกัน
เห็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาย้ายอันนี้มาก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อนไปกินข้าว
น้ำพริกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำพริกเห็ดกรอกใส่กระปุกกันนะคะ น้ำพริก
ถึงจะมรณะ
มาใส่บรรจุภัณฑ์
กันนั่นแหละถึงจะได้แต่งงาน แหมพอแกทักร่วงเลยเห็นไหม ถ้าทำอะไรไม่ร่วงไม่ถูกมันไม่มีอะ อันนี้มันเรื่องธรรมชาติของข้า ถ้าเขารู้จะเค็มกันทั้งหมดแล้วแหละเขาไม่ให้ข้าเสิร์ฟน้ำหรอก
นี่ก็เป็นขั้นตอนการกรอกน้ำพริก
อย่าจะไปลากคนนั้นคนนี้เข้า
เห็ด ใส่
ในหม้อเนี่ย
กระปุก
พอละมั้งน่ะนี่ในหม้อนี้เอาให้หมดเลยนะ
เอา
มา
แบ่งกินนะกลางวันได้ไหม
ได้
เอาถ้วยมา
กรอกเห็ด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  น้ำพริกเห็ด อันนี้ก็เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ตามพื้นบ้านท้องถิ่นเราเนาะมีการเพาะเห็ดอยู่แล้วเราก็เอาเห็ดมาแปรรูปเป็นน้ำพริกเห็ดนะคะ น้ำพริกเห็ดสามรส
ความโง่ฉันฉลาด ฉันฉลาดฉันโง่
ของหมดพอพอดีมั้ง
ยังไง เล็กใหญ่ ใหญ่ เอา ตำส้มใส่ถ้วยมันจะอร่อยหรือวะ
เอางั้นก็ใส่
มันต้องใส่จานแบบแหม
ใส่ปาก ปากไม่อร่อยอ่ะ ศาสตร์ว่านะ แบ่งไปสองจาน ไม่ทันนาทีอีกแล้ว สองถ้วยสามถ้วยแบ่งไปเลย
แล้วก็เอาผักวางข้างๆเลยนั่นน่ะ
นิ่งแล้วอ่ะเจอ
มีตำส้มมะม่วง
ขอนิ่งเลยแล้วเจอหลังเอาตังค์มาก่อน
ไม่เจอยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
เจอจ่ายแล้ว กลับไปไม่เจอไงจะไปขอนิ่งเลยแล้ว
จานเนี่ยเหรอ
ปลาเข้าไปกับที่ร้าน
กินได้หรือไม่ได้
น้ำพริกเห็ดก็บรรจุใส่ บรรจุภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปเผาศพนะ เผาศพนะ
โยนทิ้ง
ยังเลยยังไม่เที่ยงเลย
ไปวันไหน ไปวันที่30ปีอ่ะ
ไอบีก็ไปไม่ใช่เหรอไอบี
ไม่รู้ไปวันที่30
อ๋อนี่ก็ผ่านที่30
นี่จะเป็นเห็ดทอด
แต่ย้ายเพราะกลัวกล้องมาที
โค่นไปอีกว่ามันแล้วหมดเลย
หยดเลย
มันเต็มเกินหรือเปล่า
เป็นน้ำพริกเห็ด
อันนี้ไหลแล้วอ่ะ
จะให้ดีก็ต้องมีใบตองมาลองเนาะมันจะสีเขียวสวย
เมื่อกี้นี่เช็ดไปตองโอ๊ยคนละที่อันนั้นแซนด์วิชอะไรก็ไม่เช็ดไปตอง
นี่ก็สวย
สวยไหม มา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  คุณครูอยู่ตรงไหนคุณครูอยู่ตรงไหนคะมาเลย
กลุ่มพลรีน้ำพริกเห็ด
1 2 3 1 2 3กดไลค์ค่ะ 1 2 3โอเคค่ะ